ในการปลูกคิ้วเนี่ยเราสามารถเอาผมจากบริเวณด้านหลังมาปลูกเป็นคิ้วได้ ซึ่งจะทำให้เรามีเป็นขนขึ้นมาจริงๆบริเวณคิ้ว สามารถลูบได้จับได้ดึงได้สัมผัสได้ คือเป็นคิ้วจริงๆ อันดับแรกเราจะออกแบบคิ้วนะครับ ทฤษฎีดีไซน์คิ้วก็เอามาจากของช่างแต่งหน้า ถ้าเรามาดูที่คิ้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคิ้วข้างซ้ายเนี่ยสูงกว่าข้างขวาประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล ทีนี้เวลาที่เราจะทำคิ้วเนี่ยผมจะคงสัดส่วนของข้างซ้ายข้างขวาแบบนี้ไว้ โดยจะเลือกทำได้สองแบบ คือหนึ่งเราเอาตามแนวโครงคิ้วเดิมเลย หรือที่ผมลองออกแบบให้ดูเนี่ยครับ ก็คือผมจะเติมเข้าไปที่หัวคิ้วเพิ่มเป็นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลทั้งสองข้าง เพื่อให้ลักษณะรูปคิ้วเนี่ยเป็นแนวตรงมากขึ้น ซึ่งมันจะดูเหมาะให้ดูหน้าคมเข้มขึ้น พื้นที่ที่เราจะต้องปลูกเนี่ยประมาณ สิบ ตารางเซน ประมาณ หกร้อยห้าสิบ กราฟดีกว่า เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วน คือส่วนแรกเนี่ยทิศทางของคิ้วเนี่ยจะวิ่งขึ้นเป็นรูปพัดที่เวลายาวแล้วมันจะชี้ขึ้น ส่วนที่สองเนี่ยตัวชี้ขึ้นเนี่ยมันมาบรรจบกับส่วนที่ชี้ลง ส่วนที่สามเนี่ยมันก็จะชี้ลง เวลาที่มันยาวเนี่ยมันจะยาวลง ส่วนที่สี่ก็จะเป็นหางคิ้ว เพราะฉะนั้นคิ้วมันก็จะเป็นการสอดประสานของขนสองชนิด ในการผ่าตัดประมาณ หก ชั่วโมงครับ อาจจะตาเขียวเป็นหมีแพนด้าหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเวลาปลูกคิ้วเลือดมันจะลงมากองใต้ขอบตา เส้นผมกับเส้นขนคิ้วเนี่ยมันจะมีขนาดที่แตกต่างกัน เวลาที่เราจะเอาเส้นผมมาปลูกเป็นคิ้วเนี่ยเราก็จะเลือกเส้นผมเดี่ยวๆ ผมเส้นเล็กเนี่ยเราก็จะมาใส่บริเวณที่เป็นหัวคิ้ว เพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติรับกับคิ้วเดิม ในขณะที่เส้นใหญ่ๆเราก็จะมาใส่เป็นโครงของคิ้ว แล้วก็เป็นส่วนปลายของคิ้ว เพื่อให้มันเพิ่มความหนาแน่นของคิ้ว เวลาที่ปลูกคิ้วไปแล้วคิ้วมันจะขึ้นมาสักเซนเซนครึ่ง แล้วจะร่วงไปก่อน จนสามเดือนเนี่ยร่วงหมด เสร็จแล้วมันจะค่อยๆขึ้นมาใหม่ หกเดือนเนี่ยก็คือเกือบจะเต็ม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ การปลูกคิ้วเนี่ยจะได้คิ้วที่สวยงามสมจริงแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเส้นขนขึ้นมา แต่ว่าเราก็จะต้องมีการดูแลรักษาหลังจากที่เราปลูก เพราะว่าในคุณสมบัติของความที่มันเป็นผมเนี่ยคิ้วของเราก็จะยาว มากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน ดังนั้นในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการตัดแต่งเล็มเพื่อให้คิ้วของเรามันเป็นระเบียบ การปลูกคิ้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้มีคิ้วที่เป็นเส้นผมจริงๆ สวยงามเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ต้องกังวลกับการที่จะต้องมาเขียนคิ้วเป็นประจำทุกๆวัน